สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ นี่คือรีวิวบันเทิงโดยมีผมไตรภพ ลิมพัฒน์คุณเจินนิชาพันธ์และคุณจอห์นวินยูเป็นพิธีกรรายการนะครับ นี่เป็นรายการสดขณะนี้เวลา สิบเจ็ดนาฬิกายี่สิบเจ็ดนาทีสามสิบ
ครับ
ใช่
สี่ วินาที
โอ้โฮ
ครับผม
อู้ได้ขนาดนั้นเลย
เป๊ะมากเลยครับ เป๊ะ
เป๊ะ
ไม่ได้เลย
มากครับฮะ
มากเลยค่ะคุณอาค่ะ
คำว่าเป๊ะตรงนี้เราเข้าเวลาก่อนเออที่เราจะต้องเริ่มจริงๆก็คือสองนาทีกว่า
สอง
ครับผม
ค่ะใช่
ใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
ค่ะสองนาทีครึ่ง
เราเข้าก่อนสองนาทีกว่าถือว่าสุดยอดมากวันนี้
อือฮึ
วันนี้ก็มีเรื่องราวเกิดขึ้นในวงการบันเทิงมากมายหลายหลากด้วยกันนะครับแต่เรื่องแรกของเรานี่ก็เป็นเรื่องที่บอกตรงๆเลยเราทั้งสามคนแล้วคิดว่าคนอีกเป็นจำนวนมากส่งแรงใจให้กับคุณชาคริตแย้มนามครับ
ครับผมคุณชาคริตนะครับล่าสุดเนี่ยก็คือคุณแม่ของคุณชาคริตเนี่ยนะครับก็เข้าโรงพยาบาลอีกรอบหนึ่งนะครับหลังจากในช่วงที่ผ่านมาก็มีโอกาสเข้าโรงพยาบาลหลายรอบอยู่เหมือนกันนะครับแล้วก็ครั้งนี้เนี่ยก็ค่อนข้างซีเรียสหน่อยนะครับแล้วก็ทางคุณชาคริตเองเนี่ยก็ค่อนข้างเป็นห่วงคุณแม่มากครับแต่ตอนนี้อาการดีขึ้นแล้วออกมาพักที่บ้านแล้วนะครับแต่ทางคุณชาคริตเองเนี่ยก็รู้สึกเป็นห่วงมากก็ให้มีพยาบาลดูแลตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงถึงสองคนด้วยกัน
สองคนเลย
คุณแม่อายุเท่าไหร่ล่ะครับปีนี้
เจ็ดสิบสามแล้วครับ
อ
เจ็ดสิบสามนะฮะ
กำลังจะเจ็ดสิบืสี่แล้วครับ
ม
ครับบาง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 รายงานก็บอกว่าเจ็ดสิบเจ็ด เจ็ดสิบแปดก็เอาเรียกว่าเจ็ดสิบขึ้นไปแน่นอนกำลังจะแปดสิบประมาณนั้น
ใช่ครับผม ถูกต้องครับนะ
ค่ะ
ครับผม
ซึ่งก็ตอนนี้เนี่ยทางคุณชาคริตเองนอกจากจะเป็นห่วงเรื่องคุณแม่แล้วเนี่ยนะครับก็ยังทำงานหนักพอสมควรเลยนะครับก็คือว่าเอ่อเล่นละครถึงสองเรื่องด้วยกันแล้วก็ยังมีรายการที่เป็นพิธีกรอยู่ถึงสี่รายการด้วยกันนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยช่วงนี้ก็ค่อนข้างงานหนักงานยุ่งด้วยแล้วก็มีอาการเจ็บป่วยมารุมเร้าด้วยครับ
อื้อฮือ
เป็นไงอาการเจ็บป่วย
เป็นยังไงคะ?
ล่าสุดเนี่ยคุณชาคริตบอกว่ามีอาการปวดก้ามประสาทมาหลายวันแล้วนะครับแต่ว่ายังไม่กล้าไปเเหมือน
อืม ไปตรวจ
ไปตรวจกับทางคุณหมอเฉพาะทางนะครับเพราะว่าก็เป็นห่วงว่าเดี๋ยวจะเป็นเรื่องใหญ่ขึ้นมาด้วยนะครับอืมอันนี้ก็กลัวครับกลัว
ค่ะ กลัวกลัว กลัวเพราะคุณแม่บอกว่าอาจจะเป็นเรื่องของพันธุกรรม ใช่ไหมคะ?
ใช่ครับนะเป็นกรรมพันธุ์นั่นเองนะครับวันนี้มีเสียงของคุณชาคริตครับลองไปฟังดูครับ
อืม
แม่ก็กลับเข้าไปโรงพยาบาลอีกแล้วก็ก็ก็เครียดเนาะเขาเคยบอกว่าถ้าเกิดเขาเป็นแบบนี้ให้เขาตายไปดีกว่าเขาไม่อยากอยู่ แล้วก็พอเราเกิดมาเขาก็บอกเราเหมือนกัน มันก็เลยกลายเป็นว่าทุกครั้งที่พอสมองมันเริ่มคิดได้เยอะ มันก็จะดิ่งกลับไปที่จิตใต้สำนึกตัวนี้ก็เหมือนท้อไม่กินข้าวไม่กินยาเหมือนจะตรอมใจแบบไปซะงั้นเราก็แบบเฮ้ย มันทรมานนะมันเราก็ไม่อยากให้เป็นแบบนั้น ก็คอยลุ้นนะมีอะไรมีอะไรให้ลุ้นทุกวันนะ
อืม
ก็น่าสงสารมากๆนะแต่ว่าขอบอกไว้นิดนึงก่อนเลยนะครับเวลาที่เป็นอะไรอย่างนี้ในครอบครัวสิ่งสำคัญที่สุดเลยคือกำลังใจนะครับ
ครับ
กำลังใจที่ท่านผู้ชมให้ไปท่านผู้ชมที่เป็นแฟนคุณชาคริตที่มีไม่ว่าจะเป็น Facebook ก็ตามไม่ว่าจะเป็น Instagram หรือเป็นทางใดทางหนึ่งก็ตามให้กำลังใจคุณชาคริตเข้าไปช่วยได้จริงๆครับเพราะกำลังใจเหล่านี้จะไปสร้างคุณชาคริตเข้มแข็งและแข็งแรงได้ดูแลคุณแม่ต่อได้
ถูกต้อง
ถูกต้องครับ
ใช่แล้วค่ะ ก็สู้ ๆ นะคะพี่คริสคะอืม
สู้ๆครับรีวิวบันเทิงเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับนะข่าวต่อไปครับคุณโบวี่ครับตอนนี้ก็มีภาพที่ได้เห็นกันทางโลกโซเชียลนะครับก็คือภาพของคุณโบวี่นะครับที่ถ่ายภาพร่วมกับแฟนหนุ่มคุณโอมนั่นเองนะครับแล้วก็ในภาพแฟนๆสังเกตกันเลยนะครับว่ามี
ครับผม
กุหลาบ สีแดงช่อใหญ่นะครับแล้วก็ดินเนอร์กันใต้แสงเทียนนะครับและที่สำคัญที่สุดเนี่ยในภาพนั้นเนี่ยนะครับที่เดี๋ยวสักครู่เราจะได้เห็นกันนะครับมีกล่องแหวนครับสีแดงอยู่ในนั้นด้วยนะครับเลยท้ายที่สุดเนี่ยทำให้มีแฟนๆถามกันนะครับว่าเอ๊ะเดี๋ยวก่อนนะอันนี้มันจะเป็นการ
อีกภาพหนึ่งนะคะ อื ม ข่าวดีหรือเปล่า
มีข่าวดีหรือเปล่าให้ได้ติดตามกันครับนะฮะ
คือทุกคนก็บอกตรงๆเลยนะฮะโบวี่เป็นคนสวยมาก
ครับ
แล้วก็อยู่ในวงการพอสมควรก็เป็นที่รักของพวกเราทุกๆคน
ครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นพอมีภาพนี้เกิดขึ้นมาภาพนี้จึงเป็นภาพปริศนาที่ทำให้พวกเราทั้งหมดเลยอยากจะรู้ความเป็นจริงว่าจริงๆแล้วคุณโบวี่นี่มันจะมีข่าวแต่งงานจริงหรือเปล่า
ครับผม
ค่ะ
ใช่ไหมครับ
แต่ว่า
รายการเราก็เลยถาม
รายการเรานี่โอ้โหก็พุ่งเข้าไปถามเลยทางผู้จัดการของคุณโบวี่นะครับแล้วก็คำตอบที่ได้รับครับฟังกันดีๆนะครับก็คือ <laughs> ถือเป็นเรื่องราวดีๆแต่ยังไม่ทราบว่าทั้งคู่จะมีข่าวดีหรือไม่ครับ
นี่
อ๋อ
คือถ้าตีความหมายคำว่าถือเป็นเรื่องราวดีๆคือยอมรับว่ามีเรื่องราวดีๆเกิดขึ้น
ครับ
แต่ยังไม่ทราบว่าจะเป็นยังไงเนี่ยเพราะว่าในสัปดาห์หน้าคุณโบวี่นี่จะต้องออกงานกับแฟนของเธอ
ครับ
คิดว่าคิดเอาเฉยๆนะนี่คิดเอาเฉยๆว่าเขาคงจะแถลงข่าวในสัปดาห์หน้าหรือว่าจะแจ้งให้เราได้ทราบเรื่องราวต่างๆในสัปดาห์หน้าให้สื่อมวลชนได้ทราบพร้อมๆกันแต่ทางนี้เราตีข่าวกันไปก่อนเลยนะ
ค่ะ
ครับ
ครับว่า
ว่าอะไรคะอ่ะ
ยินดีด้วยครับ
เฮ้ยอ่ะยินดีเลยเหรอคะ
เอาทำไมอ่ะถ้าเขาเกิดเรื่องดีๆเราก็ต้องยินดีกับเขา
ทันทีเลยนะฮะ ครับผมเออ
อ๋อ หนูก็ลุ้น หนูก็ลุ้น หนูจะรอฟังแล้วรีบมาบอกแฟนๆรีวิว
อ่า
ครับ
บันเทิงเลยว่ามันยังไงกันแน่นะคะ
ครับผม
โบยินดีด้วยนะ
เออครับผมเรื่องราวดีๆอันนี้ผ่านไปนะครับมาถึงอีกหนึ่งข่าวนะครับของคุณจียอนครับซึ่งหลายคนรู้จักคุณจียอนอยู่แล้วเป็นชาวเกาหลีใต้นะครับ
ครับ
ค่ะ
ที่มาทำงานในเมืองไทยแล้วก็โอ้โหต้องบอกว่าเป็นแบบขวัญใจของใครหลายต่อหลายคนในวงการบันเทิงนะครับ
น่ารักมาก
ใช่ครับก็ทั้งร้องเพลงเล่นละครแล้วก็อย่างที่ผ่านมาก็งานทางด้านการแสดงเกี่ยวกับตลกเนี่ยก็มีด้วยเหมือนกัน
โอ้โหคุณผู้หญิงสวยๆ
อืม
ครับ
ขนาดนั้นพูดภาษาไทยไม่ค่อยชัดเข้าใจบ้างไม่เข้าใจบ้างเวลาเอาบางคำใส่ปากเข้าไปตลกซะไม่มี
ครับ ครับ ใช่ครับ
ตลกจริงๆนะครับดูจียอนเล่นแล้วตลกมากมีความรู้สึกว่าผู้หญิงคนนี้มีพรสวรรค์
ใช่ครับ ใช่ครับ ครับผม
งั้นหนูพูดไม่ชัดบ้างจะตลกไหมคะออคะ
เดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้อันนี้เป็นคนไทย
เอานี่เป็นคนไทยไม่แบบนี้ไม่ได้เหรอคะ
เอออันนี้คนไทย
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
ไม่ได้ครับนะฮะแต่คุณจียอนอย่างที่เราทราบกันนะครับก็คือมีข่าวนะครับที่หลายต่อหลายคนติดตามที่มีเป็นเรื่องเป็นราวนะครับกับทางคุณพชร์อานนท์แล้วก็อาเป็ดเชิญยิ้มนั่นเองนะครับล่าสุดนะครับคุณจียอนหอบกระเช้านะครับไปเหมือนขอโทษนะครับคุณพชร์อานนท์นะครับซึ่งคุณพชร์อานนท์เนี่ยก็บอกว่า
ครับ ครับ รับกระเช้าแล้ว
รับกระเช้าแล้วนะครับแล้วก็บอกว่าในฐานะผู้ใหญ่ให้อภัยน้องนะครับแล้วก็จริงๆเนี่ยก็ไม่ได้โกรธน้องแล้วก็อยากให้รู้ว่าการทำงานกับคนหมู่มากเนี่ยเราต้องมีความรับผิดชอบสูงนะครับอันนี้ถือ
นี่
ก็คือมีการสอนด้วยแต่พจน์อานนท์จริงๆโดยส่วนตัวเลยนะเป็นคนน่ารักมาก
เป็น ถูกต้องครับ ครับ ครับ
โดยส่วนตัวผมนะโดย
อืม
ครับผม
ส่วนตัวผม
ค่ะ
อาจจะเป็นคนพูดโน่นพูดนี่พูดนั่นอะไรก็ตามแต่เวลาทำงาน อัจฉริยะสุดๆ
ครับ
อืม
ละครของเขานะครับหรือว่าหนังของเขาแต่ละเรื่องไม่มีเขียนบทครับ
ครับ
มาจากในนี้เดิน
อยู่ในนี้หมด
สมอง
มาที่
เลย
ล้วนๆ
ฉากมาที่ฉากแล้ววันนี้เราจะเล่นกันอย่างนี้แต่หนังของเขาทำรายได้ร้อยล้าน
อืม
ครับ
นะครับแต่บอกจียอนไว้นิดนึงนะครับพวกเราก็เป็นกำลังใจให้คุณเพราะเราชอบดูการแสดงของคุณแล้วก็ยังมีข่าวล่าสุดอีกว่าจะเข้าไปหาคุณเป็ดเร็วๆนี้
ครับผม ใช่ครับคุณจียอนบอกว่าจริงๆแล้วก็มีโอกาสติดต่อไปทางคุณเป็ดเชิญยิ้มแล้วนะครับแต่ว่าคิวยังไม่ตรงกันนะครับเมื่อคิวตรงกันปุ๊บเนี่ยคุณจียอนจะเข้าไปหาคุณเป็ดเชิญยิ้มทันทีเลยครับ
เป็ด
ครับผม
นี่มาดูข่าวของพระเอกสุดหล่อคนนี้บ้างดีกว่าค่ะคุณผู้ชมคะพี่โป๊ปธนวัฒน์ค่ะล่าสุดมีข่าวลือเยอะมากมายในโลกของโซเชียลนะคะว่ามีพระเอกหนุ่มสูงขาวพาสาวนักศึกษาขึ้นคอนโดโอ้โหหลายคนก็บอกว่าเป็นพี่โป๊ปหรือเปล่านะคะเมื่อเช้านี้ค่ะพี่โป๊ปก็ไปบวงสรวงละครเรื่องพ่อยุ่งลุงไม่ว่างนะคะซึ่งเรื่องนี้เล่นกับคู่จิ้นค่ะมิวนิษฐา
ครับ ครับ เล่นกับ ครับ
เราก็เลยรีบไปสัมภาษณ์เลยว่าเรื่องนี้มันยังไงคะพี่โป๊ปจริงหรือเปล่าไปฟังกันค่ะ
ครับ
ไม่น่าใช่นะฮะไม่ใช่ไม่ใช่หรอกครับ เพื่อนสาวๆเหรอ อันนี้เป็นความลับมาบอกไม่ได้อะ <laughs> เรื่องส่วนตัว จริงๆไม่มีคอนโดนะครับนะฮะก็อยู่บ้านปกติ ก็เราอาจจะไม่ได้มีข่าวกับใครมั้ง แล้วก็โสดอยู่มั้งเขาก็เลยอาจจะโยงไม่ได้ ติดหนึ่งในสิบคาสโนวา <laughs> มันก็ต้องมีคนพูดถึงแหละมั้ง ก็ไม่รู้เหมือนกันโสดสนิทครับผมมีแต่เพื่อนๆที่น่ารักทุกคน ครับผม ผมไม่เจ้าชู้ผมแค่มีเมตตาแบบว่าเออผมแค่เอ็นดูน่ารักอะไรอย่างเงี้ยเฉยๆครับ
ไม่เจ้าชู้แต่มีเมตตาค่ะคุณอาขา
โอ้ดูต่อไปได้ดูต่อไปได้พ่อโป๊ป
<laughs> ตอบ เห็นไหมคะ
แล้วแล้วดูรอยยิ้ม
พ่อโป๊ป
น่ารักมากเลยเป็นคำตอบที่น่ารักนะคะกุ๊กกิ๊ก
เออ
โดยส่วนตัวแล้วเป็นคนที่มีความเป็นส่วนตัวสูงมากนะครับคุณ
ครับ
อืม
โป๊ปแล้วก็เป็นคนซึ่งตั้งใจและจริงจังมากกับการทำทุกสิ่งทุกอย่าง
ครับ
ครับผม
อ่ะอีกข่าวหนึ่งค่ะนี่เป็นควันหลงนะคะจากคอนเสิร์ต Love is in the air ไม่ใช่แค่พี่เจนนี่คนเดียวที่พลัดตกเวทีไม่ถึงตกไฮดรอลิกบนเวทีนะคะแต่ว่าคุณอาต้องไปดูภาพนี้ค่ะเป็น
ท่านผู้ชมต้องดูด้วย
ค่ะระหว่างที่เกิดการโชว์อยู่บนเวทีเลยอันนี้เป็นรอบบ่ายโมงนะคะ
นี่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  ตึ๊ก
นี่เห็นไหมคะในภาพ
ตกลงมาแล้วนะครับนี่ปึ๊บ
ก็คือสาวแต้วรัตพรค่ะ
นี่นะฮะ
ร่วงวืบลงไปเลยกับเคนภูภูมินะคะแล้วก็อีกหนึ่งคนที่ใส่เสื้อฟ้านั่นคือ
แล้วก็ ณเดชน์
ณเดชน์
อืม
ครับ
ก็มาช่วยพยุงกันขึ้นไปคือภาพมุมนี้เนี่ยเป็นการบันทึกภาพจากแฟนคลับนะคะ
ครับ
อืม
เป็นภาพจากมุมสูงก็เลยเห็นชัดเจนเลย
คือตกจริงๆนะท่านผู้ชมแล้วพื้นเนี่ยเราได้ถามคุณก้องไปเรียบร้อยแล้วมีการล็อกไฮดรอลิกแต่มันเกิดการล็อกไฮดรอลิกที่ผิดพลาดไม่มีความตั้งใจอะไรหรอกแล้วก็
อือฮึ
ใช่
ดูขากลับนะจะเห็นเลยว่าทั้งคู่กลัวไอ้ตรงนั้นมากดูนะดู
ครับผม
ค่ะ
ดูดูตอนเดินมาก่อนเดินตกปุ๊บไม่รู้เลยแต่ด้วยความแข็งแกร่งของเคนภูมิภูมิและณเดชน์
อันนี้ตอนนั้น ปุ๊บ
ประคองขึ้นมาเลย
พยุงขึ้นมาได้ดูนะดูนะณเดชน์ก็ไม่รู้ตกตาม
พยุงขึ้นมาได้
โอ้โฮ
แล้วก็เดินขึ้น่มาแล้วแต้วนี่เขาเล่นสควอตไว้เยอะ
ใช
ครับผม
เพราะฉะนั้นเขาย่อตัวลงไปและเด้งตัวแข็งแรงเขา
แข็งแรงมากแข็ง
แข็งแรงมากครับ
แข็งแรง
แรงมาก
แข็งแรงมาก
ขาเขาแข็งแรง
ส้นสูงด้วยนะคะอาสูงมาก
ใช่แต่ทุกคนนะ The show must go on
อืม
ใช่มีสปิริตมากๆเลยนะคะก็ทำเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นแล้วแฟนๆก็ยัง
เล่นต่อ
happy กันอยู่ทุกคนเลยนะคะแต่ขากลับนี่แหละค่ะคุณอาขา
ครับ นี่ แสดงให้เห็นจริงๆว่าทุกคนกลัวไอ้จุดนี้นะฮะไอ้สี่เหลี่ยม
ครับผม
ใช่
นี้ดูนะฮะเดินมาจนถึงแล้วลาก่อน
เดี๋ยวดูค่ะ ลา แยกย้ายค่ะ
โอ้โฮทุกคน
ไม่มีใครกล้าเดินข้ามตรงนั้นอีกเลย
สามัคคีมากครับสามัคคีสามัคคีจริงๆครับใช่
สา สามัคคีกันแยก
มีสามัคคีกันแยก
ครับ
โอ้โหมันน่ากลัวจริงๆนะฮะ
ใช่ครับ
ใช่ใช่ใช่
แต่ก็เป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นแล้วก็เป็นเรื่องราวเฮมากนะหลังจากนั้นนะทุก
ใช่ครับ
ค่ะ
คนสามคนนี้ก็ไปคุยกันบอกว่าคนหนึ่งก็บอกฉันช่วยชีวิตเธออีกคนหนึ่งก็บอกว่าฉันก็ช่วยชีวิตเธออีกคนหนึ่งก็บอกไม่ใช่ฉันช่วยตัวเองก็ได้ก็เลยมีปัญหาว่าตกลงใครช่วยชีวิตใครแน่หรือ
โอ้โฮ
ต่างคน
เปล่า
ครับ
ต่างช่วยกันแต่ต้องบอกว่าเป็นสปิริตที่ดีมากเลยคือถ้าเป็นบางคนเป็นหนูเนี่ยหนูตกใจแบบโวยวายแล้วนะคะอา
ใช่ อ๋อคุณไม่ต้องห่วงถ้าเกิดคุณตกลงไปนะสมมติมีผู้ชายสองคนยืนข้าง
ค่ะ
ครับผม
จะไม่มีใครช่วยเลย
<laughs> จะเดินผ่านไปเลยเหรอครับ
คุณคุณจะหายคุณจะหายปุ๊บหายปุ๊บลงไปเลย
ทำไมชีวิตหนูน่าเศร้าขนาด
น่าสงสาร
เออ
นี้คะตายแล้ว
มากข่าวต่อไปดีกว่า
งั้นไปข่าวนี้กันเลยดีกว่าค่ะเป็นข่าวละครเรื่องใหม่ของช่องสามนะคะเรื่อง ริมฝั่งน้ำค่ะของค่ายเป่าจินจงนะคะโดยอาตู่นพพลนั่นเองเรื่องนี้นะคะอาตู่ได้เชิญคุณกัปตันภูธเนศมานั่งแท่นเป็นผู้กำกับเรื่องแรกของช่องสามเลยคุณ
ครับ
อืม
อาขาพี่กัปตันเนี่ยอยู่ในวงการบันเทิงมาทั้งหมด ยี่สิบห้า ปีและอาตู่ก็คงจะเห็นความสามารถด้านการกำกับ
แวว ต้องเห็นอะไรสักอย่างเพราะว่าตู่เป็นผู้กำกับที่เก่งมากคนหนึ่ง
ใช่ค่ะ
แล้วอยู่ดีๆบอกว่าเอากัปตันมากำกับนะครับ
ใช่ค่ะ
ก็เป็นเรื่องราวที่น่ายินดีมากลองมาดูซิว่ากัปตันเขาพูดถึงเรื่องราวของเขาเป็นยังไงบ้าง
ค่ะ
เต็มเต็มที่ครับแต่ว่าก็คือกลัวอาจจะกลัวเรื่องพักผ่อนกันนั่นเองอะไรอย่างเงี้ยแล้วเขาก็บอกว่าไม่ต้องไม่ต้องห่วงเขาเยอะนะเดี๋ยวเขาดูแลตัวเองได้อะไรเงี้ยก็ให้ให้ทำงานให้เต็มที่โชคดีครับเขาไม่ค่อยแพ้ท้องเอ่อเพลียอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ว่าจะไม่อาเจียนไม่ไม่ไม่แพ้ท้องเยอะฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับก็ ดีใจแล้วก็ตื่นเต้นมากครับที่วันนี้ได้ได้มีโอกาสกลับมาร่วมงานกับช่องสามนะครับวันนี้ในฐานะเป็นผู้กำกับนะครับก็จะพยายามทำให้ดีที่สุดนะครับเพื่อผลงานแฟนๆละครของช่องสามได้ติดตามกันนะครับริมฝั่งน้ำนะครับ
นี่ก็ต้องยินดีกับพี่กัปตันด้วยนะคะทั้งเรื่องส่วนตัวเพราะว่าตอนนี้น้องเอกนะคะตั้งท้องแล้วสามเดือน
อืม
แล้วก็มาเป็นผู้กำกับคนใหม่ของช่องสามด้วยยังไงก็ต้องรอติดตามชมผลงานของพี่กัปตันด้วยนะคะริมฝั่งน้ำค่ะ
ห่วงเมียก็ห่วงห่วงงานก็ห่วง แต่มีอีกคู่หนึ่งนะครับแต่งงานก็เพิ่งแต่งงานเหมือนกันประมาณ
ค่ะ
ครับ
สามเดือน
สาม
สาม
กว่าเหมือน
เดือน
เดือนครับ
กันคือคุณเพชรจ้าคุณนิวเคลียร์ช่วงหน้าอย่าพลาดเด็ดขาดอยากมีลูกใจจะขาดอยากมีแต่มันไม่มีต้องทำยังไงล่ะขูดมดลูกซะเลยฝังซะเลยดีกว่าเรื่องราวจะเป็นยังไงสัมภาษณ์สดกับคุณเพชรจ้าในช่วงหน้าครับ กลับมาสู่รายการของเราอีกครั้งนะครับนี่คือรีวิวบันเทิงนะครับผู้หญิงความสวยเนี่ยเป็นของคู่กันจริงๆนะครับแต่ผู้หญิงบางคนเราเคยเห็นว่าสวยแล้วนะครับแต่เวลาที่เธอเปลี่ยนลุคมันทำให้เราตะลึง
ถูกต้องครับ
คุณอาชมหนูเหรอคะ
ไม่ใช่
<laughs> เดี๋ยวคนในข่าว
เราชมคนซึ่งเป็นคนในข่าวนี่
อ๋อ
ผมว่าคุณนอนพักผ่อนไปก่อนคุณนอนพักผ่อนไปก่อนเถอะนะครับ
คุณต่ายอรทัยครับคุณต่ายอรทัยแฟนคลับเนี่ยก็โอ้โหคุ้นภาพของคุณต่ายอรทัยในความแบบว่าสวยใส
ครับผม ใช่ แน่น่ารักน่ารัก
ใช่ครับนะฮะคือมีความน่ารักแบบใสๆของเธอนะครับเป็นภาพที่แบบว่าเราคุ้นตากันอยู่
อืม หวานหวาน
ใช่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 
แล้วนะครับแต่ว่าที่สำคัญที่สุดล่าสุดเนี่ยได้น้องฉัตรครับ ซึ่งเป็น
อืม
ค่ะ
makeup artist ชื่อดังเนี่ยนะครับมาเปลี่ยนลุคให้ครับ
อืม
ซึ่งต้องบอกว่าเปลี่ยนจนแบบจำไม่ได้เลยครับนะฮะโอ้โห
นี่
คือเขาบอกว่าได้แรงบันดาล
ตะลึงนะเนี่ย
โอ
ใจจาก Miss Universe ของเรานะ
้
ใช่
น้องน้ำตาล
ครับน้องน้ำตาลนั่นเองครับผมแล้วดูพอแต่งหน้าออกมาปุ๊บแทบจำไม่ได้เลยฮะ
อ่า ผมว่าสวยตะลึง
และหน้า
ใช่ครับ
กล้าพูดได้เลย
หน้า คล้ายกันเลยค่ะดูหน้าคล้ายกันเลยนะคะ
ฮะ ตายน้ำตาลเอ้ยเจอต่ายไปประกวดปีนั้นสงสัยเสร็จแน่นอนเลย
ใช่ครับ ใช่ครับโอ้โหนี่คือบอกเลยว่าจริงๆแล้วส่งคุณต่ายอรทัยไปประกวด Miss Universe เลยดีกว่าครับ
อ๋อตายละ
<laughs> ร้องเพลงด้วยนะร้องเพลงด้วย
ได้เลยฮะ
งั้นเดี๋ยวพรุ่งนี้หนูขอให้น้องฉัดมาแต่งหน้าหนูได้ไหมคะอาค่ะ
นะครับ ไม่ทราบว่าค่าตัวน้องฉัดเท่าไหร่
เอ่อประมาณวันละสี่ห้าหมื่นประมาณนี้แค่นี้เองค่ะ
อ๋อถ้างั้นหนูนอนอยู่บ้านไปเถอะนะไม่ต้องหรอก
โอ้
ไม่
นะ
อาครับตอนนี้เจินนี่เขาหน้าใสมากเลย
ได้หรอคะ
ใช่ฮะ
<laughs> เขานอนเยอะมาก
นอนเยอะฮะต้องนอนทั้งวันนะฮะ
อ่ะต่อไปค่ะคุณอาขาเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาค่ะในรายการ
โอ้โห
The Voice Kids Thailand นะคะได้สร้างปรากฏการณ์ค่ะคือมีน้องผู้เข้าแข่งขันคนหนึ่งชื่อน้องแนทสิริพงษ์นะคะอายุ
อืม
สิบสี่ ปีเท่านั้นเองมาจากอุดรธานีค่ะเขาขึ้นไปร้องเพลงเรื่องขี้หมา แล้วน้ำเสียงลีลาการร้องนะคะทำให้โค้ชทั้งสามคนเนี่ยชอบมากกดหันมาพร้อมกันสามคนเลยค่ะอา
ครับ นี่นี่นี่ฮะนี่นะฮะ
ใช่แล้วแล้วพี่รัฐเก้านะคะชอบมากจริงๆถึงกับขึ้นไปขอร้องเพลงด้วยบนเวทีเลยเพราะขนาดไหนมีเสียงมาให้ฟังกันด้วยค่ะไปชมกันค่ะ
ตามห่วงอารมณ์ ผสมกับความคิดถึงกัน อย่ารำคาญกันเลยนะเธอจ๋า
โอ้โห
สุดไหมฮะ
สุดๆนี่ขึ้นไปแบบไม่มีการเตรียมก่อนนะคะไม่มีการซักซ้อมไม่มีอะไรทั้งสิ้นเป็นแบบสดๆเลยแล้วหลังจากที่ปล่อยคลิปนี้ลงไปใน
ครับ ครับ
YouTube นะคะแค่หนึ่งชั่วโมงเท่านั้นยอดวิวพุ่งขึ้นไปถึง เจ็ดแสนวิว
อืม
จนถึงปัจจุบันนี้สามล้านกว่าวิวแล้วค่ะอาคะ
เด็กคนนี้มีอนาคตแน่นอนเลยนะครับแต่อนาคตทั้งหมดของเด็กคนนี้ต้องมอบให้กับคุณแม่นะคุณแม่ต้องได้เครดิตด้วยเพราะว่าตอนที่จะมารายการนี้จริงๆไม่ได้อยากมานะมาเพราะคุณแม่บอกให้มานะครับ
ใช่แล้วค่ะคือน้องเนี่ย
อืม
อืม
ชอบร้องเพลง
ชอบเท่านั้นเองแต่ว่าโอ้โหจะมา The Voice อะไรอย่างนี้เอาเลยไม่เอาหรอก
ขออนุญาตนะคะเมื่อกี้สี่ล้านวิวแล้วล่าสุดที่เราเพิ่งดูเลยนะคะสี่ล้านกว่าวิวแล้วโอ้โหสุดยอด
ครับ อืม สุด
ไวมาก
จริงๆ
ยอด
คือการจะขึ้นเทรนด์อันดับหนึ่งได้ของ
ค่ะ
YouTube ไม่ใช่เรื่องง่ายนะ
ใช่
ใช่ถูกต้อง
เอางี้ดีกว่าน้องนัทเอาไปเลยแล้วกันเอาไปเลยฮะ
เดี๋ยว
<laughs> ทันทีเลยนะครับ
รอลุ้นรอลุ้นค่ะอารอลุ้นค่ะว่าน้องจะเข้ารอบไปถึงรอบไหนนะคะ
อ๋อรอลุ้นเหรอต้องรอ อ๋อต้องรอ เหรอครับแต่เป็นกำลังใจให้นะครับน้องแนทเก่งจริงๆครับ
ค่ะ ค่ะ
คราวนี้ก็มาถึงข่าวสำคัญของเราในวันนี้อีกข่าวหนึ่งนะครับก็ซึ่งเป็นข่าวของคุณเพชรจ้า
ครับ
ค่ะ
กับคุณนิวเคลียร์คู่นี้ก็เป็นคู่ซึ่งเรียกว่า เป็นคู่ที่คนจับตามองที่สุดทั้งก่อนแต่งงานและ
ครับ
อืม
แต่งงานแล้วเพราะว่าก่อนแต่งงานก็มีเรื่องมีราวเยอะ
ค่ะ
ใช่ครับ
จำได้ไหมฮะมีข่าวว่าตอนนั้นโอ้โหน้องนิวเคลียร์โกรธเลิก
ใช่ฮะโอ้ตอนนั้น
อืม
ไปเลยโอ้โห
ใช่หลายคนก็ลุ้นนะ
แล้วก็
ใช่
เออแล้วก็ท้ายที่สุดแล้วก็
ไปง้อแบบอลังการมาก
โอ้น้องอลังการ
อืม
ลงเอยกันอย่างโอเค
ง้อกอลังการจนได้แต่งงานกันแต่งงานเสร็จเรียบร้อยก็ตอนแต่งงานก็ประกาศเลยว่าจะท้องเลย
อืม
อืม
จะต้องมีลูกเลยอยากจะมีลูกทุกคนก็มานั่งมองเขาในแง่ไม่ดี
ครับ
มามองเอยสงสัยจะต้องท้องก่อนแต่งอะไรตอนนั้นไม่ใช่เลยครับนี่แต่งงานมาสามเดือนกว่าแล้วยังไม่ท้องเลย
อื ม
อืม
ยังไม่ท้องไม่ว่าโกรธจัดเลยแบบโอ้โหตายแล้วทำไมไม่ท้องที่น้องนิวเคลียร์ก็อยากมีลูก
อื
ก็เลยต้องทำอะไรต่างๆนานาจนเป็นข่าวดังขึ้นมาในวันนี้ว่าจะต้องไปฝังฝังไข่ในมดลูก
อือฮึ
อ๋
อือฮึ
แล้วก็ต้องทำกระบวนการต่างๆมากมาย
อ
อย่ากันนั้นเลยคุยกับเพชรจ้าเลยดีกว่าสดๆในสายนี้
อืม
สวัสดีครับเพชรจ้าครับ
สวัสดีครับอาต๋อยสวัสดีครับจอยวินยู
สวัสดี
สวัสดีค่
สวัสดีคุณเจิ้
ครับ
ะสวัสดีค่ะพี่เพชร
น
ครับผม
จ้า
คุณรู้ไหมเวลาที่เราตอนแรกเรารู้ว่าเราจะได้สัมภาษณ์สดคุณเนี่ยนะกับข่าวนี้เราดีใจกันทั้งสามคนเลย
อืม โอ้โฮ มีคำถามเยอะเลยครับมีคำถามเยอะ
ครับผม
เออ
เมื่อกี้
เออ
เมื่อกี้แอบแอบฟังอาต๋อยนะครับเอออย่าเพิ่งไปเหลาเรื่องที่ทำไมเลิกกันตอนแรกนะครับผม
อย่าอย่าอย่าไปรื้อฟื้นใช่ไหมคะ
อ๋ออย่าไป
อ๋อ
พี่เพชรจ้าอย่าไปอย่าไปอย่าไปย้อนนะคะ
ย้อนอ๋อโอเคเออ
ใช่ใช่
อย่าไปอย่าอย่าไปรื้อฟื้นมันเพราะว่ามันได้ผ่านไปแล้ว
ครับผม อาครับ
แต่ใน
ใช่ครับผม
ในปัจจุบันนี้สำคัญมากๆเลยจริงๆเลยคือตอนนี้แต่งงานมาทั้งหมดกี่เดือนแล้วครับ
เราแต่งกันตั้งแต่วันที่สิบเก้ามกราครับก็ประมาณสามเดือนได้ครับอาต๋อย
ครับ
อืม
ทันโทษนะครับคุณก็ยังหนุ่มยังสาวทั้งคู่เลยอายุก็ไม่ได้
ครับ
อืม
มากมายอะไรคุณเพชรจ้าทันโทษนะครับปัจจุบันอายุเท่าไหร่แล้ว
ตอนนี้สี่สิบพอดีครับ
สี่สิบ
อ
อืม
แล้วน้องล่ะครับ
ืม
น้องยี่สิบเจ็ดครับอาต๋อยครับ
นั่นน่ะสิแล้วทำไมถึงต้องรีบจะมีลูกขนาดนี้ล่ะครับ
ก็จริงๆแล้วน้องนิวเนี่ยความฝันของเขาเลยคือเขาอะเป็นคนรักเด็กเขาก็อยากจะมีเด็กๆที่เป็นลูกของเขาเพราะปัจจุบัน
อืม
โอ้โห
เนี่ยไปเลี้ยงลูกเพื่อนซะส่วนใหญ่
อ
อ
อ๋อ
ืม
ืม
อุ้ยน้องดิวนี่ดีจังเลยนะโชคดีเลยเขาเป็นคนที่รักเด็กใช่ไหม
ครับ
อืม
เขาเหมือนสามีสามีก็รักเด็กเนาะ
ใช่ฮะ ใช่ผมก็รักเด็กบอกว่าเอาเอาเด็กพาณิชย์มาเลี้ยงไหมเขาก็ไม่ยอม
ไม่ใช่แล้วพี่เพชรจ้า
ไม่คุณต้องบอกสิว่ารักเด็กอายุยี่สิบเจ็ดเออเออ
เออเอ้ยเดี๋ยว อ๋อเด็กนิวเคลียร์เด็ก
ใช่ไง
เออเด็กนิวเคลียร์
นิวเคลียร์เด็ก
เออ
คุณไม่
นิวเคลียร์
คุณคุณไม่ต้องไปรับเด็กพาณิชย์มาเลี้ยงหรอกนะครับตอนนี้ตอนนี้ตอนนี้พออยากจะมีจริงๆก็โดยโดยปกติเลยเราก็ทราบกันอยู่นี่พูดตรงๆเลยนะคือว่า
เดี๋ยวงานเข้า
ครับ
คุณเองก็ ชายชาตรีจริงๆเรื่องงานของคุณเรื่องยาของคุณเรื่องการค้าขายของคุณใครๆก็ทราบว่าคุณคือมือหนึ่งเลย
ก็
มันไม่ได้ผลเหรอครับ
ครับอ่า
มันไม่ได้ผลเหรอครับ
ก็จริง มันมันก็จริงๆมันก็ไม่ได้ยากขนาดนั้นแต่แล้วมันก็ไม่ได้ง่ายด้วยเพราะว่าเราก็ลองใช้เทคนิคแบบพื้นๆแบบหน้าเจ็ดหลังเจ็ดมาแล้ว
โอ้โฮ
อืมนับวันนับวันนับวัน
อ๋ออ๋อนับวันนับวันเออ
โอ้โฮครับๆ
นับวัน
เออเออ
อ่าใช่นับวันมาแล้วตามที่แบบว่าคุณหมอหรือเพื่อนๆแนะนำหรือแบบถ้ายากก็ลองมาแล้วตามที่คุณหมอแนะนำ
เออถ้ายากก็ลองมาแล้วด้วย
ก็มันก็ยังไม่ได้
อะฮะอื้อฮือ
ครับ ตอนนี้พอมันยังไม่ได้มันยังไม่ได้ขึ้นมา
ก็เลยแบบว่าไปให้น้องเนี่ยลองตรวจละเอียดหน่อยดีกว่าว่าเออสรุปว่าเราต้องทำยังไงอะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับ
ค่ะแล้ว
อืม
ตอนนี้พอเราไปตรวจจริงๆปุ๊บแล้วมันเกิดอะไรขึ้นครับผลปรากฏว่าคุณไม่สมบูรณ์หมายถึงว่าจริงๆแล้วในภาษาแพทย์นะครับน้ำเชื้อคุณไม่สมบูรณ์หรือว่าน้องมดลูกไม่สมบูรณ์หรือไข่ไม่สมบูรณ์
ครับ เอ่อจริงๆแล้วของผมนี่สมบูรณ์มากเลยนะครับมีสเปิร์มประมาณสิบสี่ล้านตัวนะครับ
อืม
โอ้โฮ
อาต่อยครับผมภาค
ครับ
ที่ที่คุย
ภูมิใจครับ
ไม่ถือว่า
ป่ะคะ
เขาเขาเขานับ
สมบูรณ์
อ๋อถือว่า
ถ้า
กันอย่างงี้จริงๆ
สมบูรณ์อ๋อ
ถ้านับเขานับอย่างนี้จริงๆถ้า
อืม
ค่ะ
สิบสี่ล้านตัวก็
ใช่ครับ
อ๋อ
ถือว่าสมบูรณ์แล้วยังไงต่อครับแล้วไงต่อ
อ๋อ
อ่าแต่ว่าแบบว่าในของน้องนิวเนี่ยก็เราก็ safe safe ไว้ก่อนโดยการที่เราเนี่ยไปเก็บไข่
ครับ
อ่าไปเก็บไข่ที่แบบว่าสมบูรณ์ที่สุดออกมาก่อนคือตอนนี้เราทำทุกทางเลยทำเองแล้วก็ไหว้พระแล้วก็เอาวิทยาศาสตร์ทางการแพทย์เอาทุกอย่าง
ครับ
โอ้โฮเอาหมดเลย
เลยเพราะเราต้องการที่จะรีบมี
อืม
อ๋อทั้งไสยศาสตร์วิทยาศาสตร์เอาหมด
อืม
ผมถามตรงๆนะอย่าอย่าอย่าหาว่าผมละลาบละล้วงเลยคืออยากรู้จริงๆว่ามันเป็นเพราะว่าต้องท้องปีนี้เพราะว่ามันเป็นฤกษ์เป็นดวงหรือเปล่าว่าถ้าเกิดลูกคลอดปีหน้าจะยอดเยี่ยมมากจะดีเกี่ยวกับเรื่องนี้ไหมครับ
ใช่ ครับ เออไม่ไม่เกี่ยวเลยครับอาต่อยครับก็คือคือมายิ่งเร็วเท่าไหร่ยิ่งดีครับเพราะว่าถ้าเรามัวแต่แบบไป
อ๋อ คือคุณอยาก
เขาเรียกอะไร มันเวลาเราจะมีลูกเนี่ยค่อนข้างจะต้องสตริกครับอย่างเช่นแบบเอ่อต้องพักผ่อนให้เพียงพอ
ครับ
ผมก็จะต้องลดเรื่องการรับงานห้ามนอนดึก ห้ามจิบไวน์ห้าม
อืม
โอ
สูบบุห้รี่อะไรอย่างเงี้ยคือมันก็จะต้อง
อือฮึ
รูทีนของชีวิตมันต้องคลีนมากก็เลย
อืม
อ่าเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เลยต้องแบบเออรีบรีบมีดีกว่า
เข้าใจแล้วเพราะ
เพราะว่า
อืม
ฉะนั้น
อ่าเข้าใจไหมฮะ
ตอนนี้คุณก็เลยทานโทษนะครับเก็บสเปิร์มเรียบร้อยเก็บไข่เรียบร้อย
ใช่ใช่ครับ
ก็เลยมาถึงขั้นตอนที่ต้องเตรียมตัวน้องนิวเคลียร์คือการนำเธอไปขูดมดลูกถูกต้องไหมครับ
อ่า ใช่ใช่ครับผม
ขูดขูดข้างไหนครับ
เออไม่รู้นะครับว่าซ้ายหรือขวา
เขาไม่
เดี๋ยวทำไมอะคะพี่เพชรจ้า
ไม่ไม่
คือตอนที่คุณหมอเขาเขาตรวจเนี่ยพี่ก็อยู่ด้วย
ค่ะ
อะฮะ
แล้วก็แบบคุณหมอก็จะส่องเอ็กซเรย์อะไรเข้าไปปุ๊บ ก็จะเห็นว่าแบบเออตรงเนี้ยเป็นจุดที่แบบ อันนี้ให้ข้อมูลความรู้นิดนึงว่า
ครับ
ในสาวๆเนี่ยที่อยากมีลูกแล้วมีลูกยากเนี่ยบางทีอาจจะเป็นเพราะว่าเขามีผนังมดลูกที่มันหนา
อ
อ๋อ
ไม่
ืม
อ่าไม่ได้ไม่ได้เป็นไม่ได้เรื่องผิดปกตินะครับเป็นเรื่องปกติแต่ถ้าเกิดผนังมันบางเนี่ยมันจะมีโอกาสตั้งท้องได้ง่าย
อืม อือฮึ อ๋อ
ถ้าผนังหนาเนี่ยลูกจะไปเกาะเกาะยาก
อือฮึอือฮึ
ก็เลยต้องขูดผนังมดลูก
อ่าเพราะฉะนั้นก็เลยให้คุณหมอ
อืม
คลีนเลยทำให้มันบางๆเพื่อจะรอให้ ไปลูกเราไปติดได้ง่ายขึ้นอย่างเงี้ยฮะ
เข้าใจแล้วครับเพราะฉะนั้นเมื่อตอนนี้ขั้นตอนการขูดผนังมดลูกเสร็จเรียบร้อยก็จะต้องเอาสเปิร์มและก็ไข่ของน้องนิวเคลียร์ผสมกันเมื่อผสมกันเสร็จเรียบร้อยถึง่จะเอาไปฝังในมดลูกถูกต้องไหมครับ
ใช ใช่แล้วครับอาต่อยครับ
ตอนนี้กำลังอยู่ในขั้นตอนนั้นใช่ไหมครับ
อ่าใช่ตอนนี้ก็อยู่ในขั้นตอนที่แบบคาดว่าถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดเนี่ยสองเดือนน่าจะท้องนะครับผม
น่าจะท้องคุณคุณจะฝังคุณจะฝังกี่ใบครับจะฝังไข่กี่ใบครับ
อืม อืม
คือผมอยากได้จริงๆอยากได้คนแรกมาก่อน
ครับ
แต่ว่าแต่ว่าถ้าเกิดว่าได้มาสองเลยก็ถือว่าแจ็คพอต
ครับ
อืม
double
เพราะฉะนั้นยังไงยังไงก็ต้องฝังสองใบก่อนถ้าเป็นแฝดก็ยอมเป็นแฝด
ใช่ครับ
อืม
แต่ถ้ามุติว่า
ใช่
เสียไข่ไปใบนึงก็ยังเหลือเป็นคนเดียวก็ยังโอเค
อืม
ใช่ครับผม
ใช่ไหมครับอันนี้ถือว่าเป็นความฝันของน้องนิวเคลียร์เลยที่อยากจะมีลูกใช่ไหมครับ
ใช่ครับเขาอยากจะแบบเป็นแม่คนอะไรอย่างเงี้ย
และความฝันของเพชรจ้า อ่าและความฝันของเพชรจ้าล่ะครับ
คือจริงๆฝันผมก็ทำมาหมดแล้วตอนนี้ก็ฝันอยากมีลูกด้วยกันอย่างเงี้ยครับอยากสร้างครอบครัว
อืม ครับ ดีใจจังเลย
ใช่อยากดูแลเขาแม่ลูกอะไรอย่างเงี้ยครับ
น่ารักจังเลย
เพราะฉะนั้นขอเอ่อเพื่อความเคลียร์แล้วก็ชัดเจนอีกทีนึงนะครับเอ่อเรื่องของคุณเพชรจ้าเนี่ยไม่ได้เกี่ยวกับเอ่อผลิตภัณฑ์ที่คุณเพชรจ้าใช้ใช่ไหมฮะ
โอ้โห ก็บอกแล้วไงจอนปกติคนเราเนี่ยผู้ชายจะมีสเปิร์มอยู่ประมาณ
ฮะ
สามถึงสี่ ล้านตัว
อ่า
อืม
อืม
ของผมมีสิบสี่ล้านตัว
โอ้โห เสียงและเสียงแบบของผมมี
ภาคภูมิใจ
โอโอเค
ใจ
ภาคภูมิใจ
โอเคโอเคโอเคครับได้
ก่อนจะจากกันไปในช่วงนี้ก็ต้องขอบอกว่าเราทั้งสามคนเป็นกำลังใจให้นะฮะขอให้ให้ให้เรียกว่าฝังได้สำเร็จและมีข่าวขอความกรุณานิดเดียวมีข่าวดีเสร็จเรียบร้อยช่วยบอกเราด้วย
ค่ะ มีข่าว มีข่าวดี
อืม
บอกเราก่อนก็ได้เราอยากจะรู้ว่าเป็นลูกผู้หญิงหรือลูกผู้ชายนะครับ
ค่ะ
อืม
ค่ะ
เอายินดีมากเลยครับอาต่อยครับ
ขอบคุณมากลูกครับยินดีมากครับสวัสดีครับ
ค่ะ
ขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดี
โอ้โห
นั่นเป็นเรื่องราวดีๆของเขา
ครับ
โอ้ย
นะชีวิตเขาเขาเปลี่ยนเนี่ย
เขาน่าจะมีความฝันอยากจะเติมเต็มครอบครัวให้ครบถ้วนด้วยการมีลูกเนี่ยแหละ
ใช่ เขาเปลี่ยนนะเขาเปลี่ยนเห็นไหมตั้งแต่เมื่อก่อนเมื่อก่อนโอ้โหหิวมากๆนะเพชรจ้านี่หิวจริงๆนะครับท่านผู้ชม
ใช่ครับ <laughs> ใช่ครับ
เรียกว่าเป็น
อือหือ
ผู้ชายสุดผู้ชายเลยแต่เดี๋ยวนี้เห็นไหม
อือหือ
อืม
ฮะเมื่อเวลามันเปลี่ยนไปทุกอย่างมาถึงเขาก็เริ่มเป็นผู้ใหญ่ขึ้นอยากจะมีลูกแล้ว
ใช่ครับ
ครอบครัวแล้วสองเดือนสองเดือน
นะครับ
อืม
รอลุ้นกันนะคะขอให้โชคดีนะคะ
รอลุ้นครับ
พักตรงนี้สักครู่หนึ่งและเดี๋ยวช่วงหน้ามาพบกับผู้หญิงคนหนึ่งที่สวยเซ็กซี่มากๆเลย
อ้าวชมหนูอีกแล้วอ่ะ
และตอนนี้ ไม่ใช่นอนไปเลยนอนไปเลย
หลับยาวๆหลับยาวๆ
และอยู่ อยู่ที่ช่องสามแห่งนี้สักครู่เดียวครับ สู่รายการของเราอีกครั้งแล้วนะครับผู้หญิงที่สวยที่สุดและเปลี่ยนและสร้างประวัติศาสตร์ของโลก
ครับผมบูเช็คเทียนครับนะฮะนี่ก็เป็นโอ้โหซีรีส์ที่หลายต่อหลายคนมีโอกาสได้ชมไปแล้วเมื่อวานนี้นะครับแล้วก็ผู้ที่มารับบทเนี่ยนะครับก็คือฟ่านปิงปิงครับซึ่งถือว่าเป็นซูเปอร์สตาร์ของจีนแล้วก็ตอนนี้เนี่ยก็ถือว่าเป็นซูเปอร์สตาร์ของโลกเลยก็ว่าได้นะ
อืม อืม
อืม
ครับแล้วก็สำหรับซีรีส์อันนี้เนี่ยที่น่าตื่นตาตื่นใจมากๆเลยก็คืองบประมาณในการสร้างครับสามร้อยล้านหยวนหรือว่า หนึ่งพันห้าร้อย ล้านบาทครับ
โอ้โห
โอ้โหนะฮะซึ่งซีรีส์นี้ฟ่านปิงปิงนอกจากจะรับบทนำแล้วเธอยังเป็นโปรดิวเซอร์ที่รับผลิตอัน้นี้ด้วยครับ
โอ โหเก่งมาก
เป็นเจ้าของบริษัท
ถูกต้องครับ
และที่สำคัญที่สุดเลยท่านอย่าพลาดเด็ดขาด
เก่งมากเลย
production สุดยอดอลังการสวยสดงดงามและน่าชมมากๆเดี๋ยวสักครู่หนึ่งหลังจากนี้ไปก็จะได้ชมแล้วแต่ที่แน่ๆจำไว้เลยที่ไหนในโลกก็ตามผู้หญิงมาผู้ชายไป จริงๆ
นะคะ
ก็ฟ่านปิงปิงมาบูเช็คเทียนมาแล้วสามก๊กผมหายไปไหน
โอ้โห
อ่า
สามก๊กไปอยู่ช่องสิบสามครับนะฮะ
อ๋
อ๋
แล้วก็ติดตามได้
อ
อ
สามทุ่มตรงนะฮะ
อ๋อ
นี่
จันทร์ถึงศุกร์เลยครับ
ค่ะ
ได้เลยนะครับ
ครับผม
มาละ
ครับ
มาที่ฝั่งละครไทยกันบ้างดีกว่านะคะเหมือนคนละฟากฟ้าเมื่อคืนนี้ออกอากาศเป็นตอนที่สองแล้วกำลังสนุกมากๆแล้วก็พระเอกนางเอกคุณอาค่ะน่ารักมากเลยอ่ะ
โอ้โห น่ารักสิคุณดูแอนดิวเดินมา
โอ้โห
แอนดิวแกมีท่าส่วนตัวของแกแกเดิน ผมทำไม่ถูกนะผมอาจจะไม่เหมือนแต่เป็นสไตล์นะ
เป็นสไตล์
แล้วหนูเริ่มจะฟินจิกหมอนแล้วค่ะคุณอาเพราะว่าพระเอกของเราเริ่มจะหวั่นไหวกับนางเอกแล้วนะคะแต่ว่ามีฉากหนึ่งเมื่อคืนนี้ค่ะมีฉากที่พูดถึงขนมไทยชนิดหนึ่งนะคะก็คือเป็น
อ่ะทำไมอ่ะ ใช่ ครับ
ในเรื่องเนี่ยพูดว่าจ่ามงกุฎค่ะแต่ว่าแฟนๆก็ออกมาบอกว่าอันนี้เนี่ยไม่ใช่จ่ามงกุฎแต่มันคือขนมดาราทองซึ่งทางทีมงานนะคะก็ได้ขอโทษแล้วด้วยนะคะ
ใช่อืม ไม่ใช่
บอกว่าเข้าใจผิดมาตลอด แต่ว่าหลังจากนี้เนี่ยจะหาข้อมูลให้มากกว่านี้ยังไงต้องขออภัยด้วยนะคะ
พอมาพูดถึงละครเรื่องนี้ก็อดที่จะพูดถึงน้องแมทไม่ได้
อืม
น้องแมทเนี่ยเขามีข่าวนะท่านผู้ชมเขาจะได้ไปเล่นละคร
เป็นละครของพี่หน่องอรุโนชาค่ะ จริงๆ แล้วเป็นซีรีส์ของเกาหลีนะคะ ชื่อว่า You Who Came From the Star หรือว่าชื่อไทยคือ ยายตัวร้ายกับนายต่างดาว ซึ่งพี่หน่องนะคะได้ไปซื้อลิขสิทธิ์มาทำเป็น
ได้
เวอร์ชันไทย
อื้อฮือ
อ่า
พระเอกก่อนค่ะอา พระเอกเนี่ย confirm แล้วว่าเป็นณเดชน์คูกิมิยะ
ชัวร์แล้ว
เหมาะสมที่สุดในโลกไม่มีใครจะเหมาะสมครับณเดชน์หล่อเหมือนพระเอกต่างดาวอย่างแท้จริงและหน้าณเดชน์นะครับเวลาแกทำเฉยเหมือนแกไม่รู้อะไรเลยจริงๆแต่นางเอกในเรื่องสิครับจะต้องได้คนที่แสบสันการันตีได้
อืม ค่ะ ซึ่งแฟนๆ นะคะ ก็ได้โหวตแล้วก็ส่งแรงเชียร์กันเข้ามา อยากจะให้เป็นแมทภีรนีย์ค่ะ
คุณเรียกอย่างนั้นว่าแรงเชียร์เหรอครับผมเรียกว่าการบีบคั้นผู้จัดมากกว่า
ค่ะ
โอ้โฮครับ
บีบคั้นผู้จัดจริงๆว่ายังไงก็ต้องเป็นแมทยังไงก็ต้องเป็นผมขอบอกท่านผู้ชมนิดนึงก่อนพวกเราทั้งสามคนเขาบอกว่า
อืม ค่ะ
กรุณาทำอย่างนั้นต่อไป
อืม
กรุณาทำอย่างนั้นต่อไป
ค่ะ ใช่ เพราะว่าเราก็เห็นด้วยว่าแมทก็เหมาะกับบทชอนซงอีในเรื่องนี้
อืม
มาก ๆ เลยเหมือนกันนะคะ เอ๊ะ หรือว่าถ้าเกิดพี่หน่องเออจะเปลี่ยนใจเป็นเจนนิชาพันธ์หนูก็โอเคนะคะ
โอ้โฮ
มนุษย์ต่างดาวเขาจะมองไม่เห็นนะครับมันเตี้ยมากมนุษย์ต่างดาวทำไมมนุษย์ต่างดาวจะบอกอยู่ไหนอยู่ไหนเพราะฉะนั้นจริงๆแล้วก่อนที่จะไปเจอเธอในเรื่องนั้นคืออ้าวยังไงก็เจอเธอในเรื่องนี้ซะก่อนครับผม
ในเรื่องเหมือนคนละฟากฟ้าได้ดูแน่นอน แต่ว่าสำหรับเรื่องยายตัวร้ายกับนายต่างดาวเนี่ย มารอลุ้นกันว่าสรุปเป็นใคร
ครับผมแต่ผมมั่นใจล้านเปอร์เซ็นต์แมทแน่นอน
นี
วัน่นี้คงจะต้องจากลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับพบกันใหม่อีกครั้งหนึ่งในวันพรุ่งนี้กับรีวิวบันเทิงและเราสามคนวันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ